ชม Ford T6 นะครับ Ford T6 มาเปลี่ยนนะครับ ช่องเก็บแว่นตานะครับ เป็นอาการประจำรุ่นของเขาเสียบ่อยมากนะครับสำหรับ Ford นะฮะอันนี้ฮะ ติดใหม่เรียบร้อยนะครับ ปิดได้ล็อกได้นะครับปิดได้ นี่นะฮะ เปิดนะครับปิด นะฮะส่วนไฟก็นี่ฮะเรียบร้อยนะครับ ปิดเปิดได้ หัวเกียร์อีกนะครับ1จุดคันนี้ฮะทำหัวเกียร์ด้วยนะครับ หัวเกียร์นี้ปกติตรงนี้เหลือแต่พลาสติกนะครับ ไม่มีตัวยางหุ้มแล้วนะครับ หรือไม่มีตัวผ้าหุ้มแล้วนะฮะอันนี้เปลี่ยนใหม่สวยเลยแบบนี้นะครับ รวมถึง คันนี้ติดตั้ง roll bar ด้วยนะครับ เป็น roll bar ตรงรุ่นนะฮะแบบนี้ฮะ สวยๆแบบนี้เลยนะฮะ ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เรียกว่า roll bar Wildtrak แล้วกันนะครับ ออกแบบมาเหมือน Wildtrak เลยนะฮะ ก็จะมี 1 ส่วนนะครับ2ส่วนแล้วก็ 3 ส่วนฝั่งโน้นนะครับจะมีทั้งหมด 3 ชิ้นนะครับ ก็คือตัวนี้ 1 ชิ้นตัวนี้ 1 ชิ้น และฝั่งโน้นอีก1ชิ้นนะครับ ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะฮะตอนนี้ช่างกำลังต่อนะครับไฟเบรกอยู่นะฮะ แล้วทำการยึดประกอบกลับแล้วนะครับ โอเค ใครอยากได้สินค้าตัวไหนก็ทักมาได้เลยครับ